สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านวันนี้ก็มีข่าวสารข้อมูลของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะคะ บัตรคนจนกระทรวงการคลังเตรียมปรับเงื่อนไขใหม่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ เช็คเบื้องต้นใครมีสิทธิ์บ้างกรณีกระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่แม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนแต่มีรายงานว่าข่าวเปิดเผยว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีการปรับเงื่อนไขผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ใหม่ด้วยการพิจารณารายได้เป็นรายครัวเรือนแทนรายได้ส่วนบุคคลต้องมีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีการปรับเงื่อนไขการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เป้าหมายเพื่อทบทวนสิทธิ์คนที่มีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วและคนที่จะเข้ามาสมัครใหม่ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการน้อยลงกว่า สิบสี่จุดหก ล้านคนโดยผู้ที่ถือบัตรเดิมอยู่แล้วหากไม่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนรอบใหม่ก็จะต้องนำบัตรมาคืนคลังกระทรวงการคลังยืนยันว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะไม่กระทบกับสิทธิ์ผู้ถือบัตรเดิมยังได้รับสิทธิ์เติมเงิน ห้าร้อย บาทไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และไม่เกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นกำลังซื้อของผู้ถือบัตรสวัสดิการที่รัฐบาลเพิ่มเงิน ห้าร้อย บาทให้อีก สาม เดือนถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ เช่นกันขอขอบคุณท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารข้อมูลที่นำมาเสนอชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ